บังเอิญเราไม่ชอบรักใครข้างเดียวนะคะ เราไม่ชอบรักคนที่ไม่รักเรานะคะ อดีตเก่าๆนะคะ เราก็ต้องโยนทิ้งไปนะคะ เราก็จะเก็บใส่ถุงทิ้งนะคะ อะไรที่เคยให้ให้กันมานะคะ เพราะว่าเราอ่ะไม่ชอบรักใครข้างเดียวนะคะ แล้วก็ไม่ชอบรักคนที่ไม่อยากรักเราด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าให้เรามาด้วยอะไร แต่เราไม่สนใจละ เพราะว่าถ้าเลิกกันนะคะ มันก็ต้องเลิกเก็บนะคะ มันต้องโยนทิ้งให้หมดนะคะ
บังเอิญอะเกิดมาสวยนะคะ แบบว่าเลือกได้นะคะ แบบผู้ชายแบบจีบเยอะนะคะ มันไม่จำเป็นนะคะ ต้องรักคนที่ไม่รักเรานะคะ ใครไม่รักเรานะคะ เราก็ไม่รักมันนะคะ แบบว่าไม่จำเป็นนะคะ ต้องไปตามไล่ตื้อผู้ชาย ไปไล่ง้อผู้ชาย ผู้ชายก็ไม่อยากจะคุยด้วย จะไปไล่ตื้อไล่ง้อไล่คุยกับมันนะคะ ไม่มีนะคะ คือว่าดิฉันนะคะ คือแบบเกิดมาหน้าตาดีนะ ไม่จำเป็นต้องง้อผู้ชายนะคะ ผู้ชายรุมจีบเยอะแยะไปหมดนะคะ เลือกไม่ถูกนะคะ ไม่จำเป็นต้องง้อนะคะ คนไหนไม่รักเรา เราก็ไม่รักมันนะคะ ไม่อยากทักก็ไม่ต้องทักนะคะ ไม่อยากรักก็ไม่ต้องรักนะคะ คือแบบว่าไม่ง้อนะคะ ฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งนะคะ หาใหม่ได้นะคะ เยอะแยะนะคะ ผู้ชายมีทั้งโลกนะคะ หาใหม่ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องง้อผู้ชายนะคะ แต่งตัวนะให้สวยๆเลิศๆเข้าไว้นะ ผู้ชายก็ตามจีบกันเต็มเป็นฝูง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 เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นนั่งง้อนั่งอะไรกับคนที่ไม่รักตัวเองนะคะ เขาไม่อยากรักตัวเอง อย่าไปตามไล่ตื้อไล่ง้อเขา มันไม่ใช่ค่ะ มันไม่ใช่ค่ะ มันแบบ มันไม่จำเป็นนะคะ สมัยนี้ พ.ศ. นี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องง้อนะคะ คือคนอื่นอีกเยอะนะคะ คนอื่นรอต่อแถวเยอะเลยนะคะ แบบไม่จำเป็นนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปไล่ตื้อคนที่ไม่รักเรานะคะ ทำตัวนะคะ ให้มันสวยๆเลิศๆเชิดๆไว้นะสะบัดบ๊อบใส่เลยค่ะ คนไหนไม่สนใจเรานะคะ เราก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะคะ เราสะบัดบ๊อบใส่เลย เพราะว่าเราอะหน้าตาดีอยู่แล้วนะคะ หน้าตาดีนะคะ ก็คือแบบแต่งตัวสวยๆนะ แล้วก็หาคนใหม่นะ หาคนใหม่นะ หาหลัวใหม่นะ หลัวเก่าไม่ดีก็ทิ้ง โยนทิ้ง เตะทิ้งไปเลยนะคะ แล้วก็หาคนใหม่นะคะ สมัยนี้โอ้ สบายนะคะ จะหาอีกสักกี่คนกี่คนก็ได้นะคะ